ครับสวัสดีครับ ครับพอดีผมอยู่กับ ค่ายลูกเสือนะครับชั่วคราวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฐานลอดซุ้มเสือนะครับ <laughs> นะครับของแต่ละคนนะครับนี่ ต้องเจอแป้งนะครับ ปีที่แล้วนี่เจอขี้ตม นะครับ ปีนี้เจอแป้งนะครับหอมๆนะครับหอมเย็นๆนะครับนี่ มีอย่างนี้มีหมดเจีย มีหมด <laughs> มีเจอหมดพร้อมครับเจอหมดพร้อม เจอหมดเจอหมดเจอหมด มันเส้นผมแล้วมันเส้นอย่างเนี่ย ฮะ โอ้ยญี่ปุ่นพบแป้ง โอ้
เอาแป้งแป้ง รอ
<laughs> หลายเลยหลายเลยหลายเลยเอ้าโอ้ โอ้ เจอแล้วเดี๋ยวไปมาลงเล่นน้ำ เดี๋ยวไปลงเล่นน้ำมาที่เนี่ย เอาเต็ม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  โอ้เจอทั้งหมดโอ้ยหมดกัด
หมดกัดกัน
มาก็ หมดกัด แม่ พี่ละน้องไปไหนพี่ละน้องโอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออเอ้ย
โอ้ยอย่าไปแกล้ง พอแล้วพอแล้ว
เอาหมดบ่เอาหมดบ่ เอาหมดแล้วเอาขี้เป็นหมอ <laughs> ปีที่แล้วนะครับมีทั้งหมดทั้งขี้ตมทั้งขี้เป็นหมอนะครับ <laughs> ครับปีนี้มีแต่แป้งนะครับแป้งกับหมด เออ
เอาสิ
กำลังมากำลังมากำลังมา <laughs> เออเอ้ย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  โอกาส โอ้หมดตายเลย <laughs>
มาแม่ ออกมา
เป็นไรเป๊ก หมดกัดดีวะ ฮะ โอ้โหหนาม เจ็บแล้ววะเนี่ย
ไปเลยค่ะ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไป โอ้ยหัวกับบ่ตัง ลาบลาบไปใช้เนี่ย ไปเอาอะ
เอา
ออกแห้งแท้
โอ้แห้งแท้ไม่ตามยังเก็บเด้อ
หารองเท้า
ไปมาเอาลูกเท้าน้องเตียวขี้น่ะทิ้งตัว
จะหายจะหายหายให้ยังตอนนี้
หายยังน้ำผลเอ้ย
กูขับบ่มี
เอา
อ๋อแสดงว่าคุณพ่อของเรา
โอ้ไว้ตรงขนาดเด้อ ไปมาทิ้งตัวพาไปบนรองเท้าน้องไปด้านหน้าไปด้านหน้าไป
โอ้ ตัวเจ็บปาก
<laughs> กระโดดคู่กันหมดอ่ะ เตรียมเลย ปล่อยไปให้รอดปล่อยไปให้รอดไปรอดไปไหมให้รอดเลย สองไลน์เนี่ย ครับ <laughs> หารอซุ่มเสือนะครับ
ไอ้ยังเอาไอ้พวกนี้แป้งสีกันเนี่ย